ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับ จะเป็นการเริ่มต้นในอีก หนึ่งเรื่องนะครับที่สำหรับเกี่ยวกับการ ตัดต่อวิดีโอพื้นฐาน นะครับ การตัดต่อวิดีโอพื้นฐานในที่นี้นะครับ ก็จะเป็นการนำรูปภาพนะครับนำวิดีโอหรืออะไรต่างๆนะครับ มารวมกันเป็นบล็อกๆนะครับเขาเรียกว่าการตัดต่อแล้วก็ได้คลิปวิดีโอ ออกมา1คลิป นะครับ ทีนี้ในการตัดต่อวิดีโอเบื้องต้นเนี่ยนะครับ เริ่มแรกเนี่ยนะครับ ที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับก็จะเป็น Windows 10 นะครับ ในตัวโปรแกรม ระบบปฏิบัติการ Windows 10 เองเนี่ยนะครับ เขามีโปรแกรมสำหรับตัดต่อวิดีโอในตัวอยู่แล้วนะครับ ตัวโปรแกรมเองนะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ คลิก Start นะครับ มุมล่างซ้ายนะครับ นะฮะเราจะเห็น โปรแกรมปรากฏขึ้นมานะครับ เรา สำหรับ อย่างนี้นะครับ Windows 10 เนี่ยมันจะมีอยู่หลายเวอร์ชันนะครับ บางเวอร์ชันเนี่ยนะครับเป็นเวอร์ชันที่เป็น license ที่ติดมากับตัวเครื่อง ถ้าเป็น license ติดมากับตัวเครื่อง นะครับ เราจะใช้ในตัวที่เขียนว่า Photo นี่นะครับ Photo อย่างเงี้ย PHOTOS นี่นะครับ Photo ตัวนี้นะครับ เราลองคลิกเข้าไปดูนะครับ อย่างนี้ โอเคนะครับ สังเกตว่าจะมี ด้านมุม บนด้านขวาเนี่ยนะครับ แถบเมนูด้านบนเนี่ยมันจะมีคำว่า New Video นะครับ แต่ทีนี้ถ้าเราจะเข้าในอีกรูปแบบหนึ่งเนี่ยนะครับ มันจะมีตัวหนึ่งที่เขียนว่า Video Editor ตัวนี้ นี่นะครับ ตัวนี้ก็เข้าได้เช่นเดียวกัน แล้วก็สร้างได้เหมือนกัน นะครับ มี New Project ตรงนี้ นะครับ ก็ได้เหมือนกันนะครับ ได้เหมือนกัน หรืออีกกรณีหนึ่งนะครับ ถ้าหากว่าตัวโปรแกรม Photo เนี่ยนะครับ ไม่มีนะครับ โปรแกรม Photo คือตัวนี้นะครับ Photo นี่นะครับ ตัวนี้ถ้าไม่มีคำว่า New Project หรือ New Video ตรงนี้นะครับ ถ้าไม่มีเนี่ยนะครับ เราควรที่ต้องไปทำการอัปเดตนะครับ อัปเดตตัวนี้หมายถึงว่าไปที่ ตัว Microsoft Store นะครับ แล้วพิมพ์คำว่า พิมพ์คำว่า photo นะครับแล้วมันจะมีให้อัปเดต นะครับเรากดอัปเดตแล้วมันก็จะ ขึ้นมาเลยนะครับเป็นคำว่า Video Editor นะครับทีนี้เริ่มแรกนะครับด้านบนขวาเนี่ยนะครับมีคำว่า New Project นะครับ ให้คลิกคำว่า New Project แล้วก็ New Video Project แบบนี้ นะฮะ ตั้งชื่อครับ ตั้งชื่อนะครับในตัวแรกนะครับ ผมตั้งชื่อว่า Test 1 นะครับกดโอเคนะครับกดโอเค มาแล้วนะครับด้านบนซ้ายนะครับ เป็นในส่วนที่เรียกว่า Project Library นะครับ Project Library ตัวนี้นะครับ เราต้องหารูปภาพมากอง ขึ้นมาไว้บริเวณตรงนี้ก่อน โดยการกดปุ่ม Add นะครับกดปุ่ม Add ที่เป็นเครื่องหมายบวกนี่นะครับ จะเอารูปจากไหนครับ from this PC ครับ คลิก from this PC นะครับ นี่ ทีนี้รูปแรกที่ผมจะเลือกนะครับผมจะต้อง คิดแล้วก็ออกแบบก่อนว่าผมจะให้ ตัวคลิปเนี่ยเป็นลักษณะยังไงนะครับตอนนี้ผมเลือก ตัว intro แล้วกันผมอยากได้ตัว intro ที่เป็นพื้นหลังนะครับผมก็เลยเลือก BG back ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ขึ้นมาแล้วก็ add ไปอีกที ทีนี้ก็จะเป็นเนื้อหาละที่ต้องการจะโชว์นะครับ เลือกจักรยานนะครับ เอาจักรยานหนึ่งครับเอาคันนี้ คันที่สองนะครับ โอเควันนี้ผมจะยกตัวอย่างง่ายๆก็คือเอาแค่ เป็นเนื้อหา1อันนะครับแล้วก็มี intro ตัวปิดนะครับตัวปิด หมายถึงว่า ตอนจบนะครับเลือก background ดำเหมือนกันแต่เป็นคนละเวอร์ชันตัวนี้ นี่ ทีนี้เราต้องเลือกนะครับ เลือกรูปภาพที่อยู่บริเวณ Project Library ตรงนี้นะครับลงไปอยู่ด้านล่างที่เป็นเรียกว่า Storyboard นะครับ มันจะมีบล็อกอยู่ข้างล่างตรงนี้ทีนี้วิธีการก็คือสามารถลากสมมุติตัวนี้ตัวแรกผมจะให้เป็น Intro นะครับ ผมก็ลากลงมาในบล็อกแรก ส่วนจักรยานเป็นบล็อก2ก็ลากลงมา ส่วนสุดท้ายนะครับเป็น Intro ตอนจบใช้ภาพนี้ ลากลงมาแบบนี้ โอเคเริ่มกันเลยนะครับภาพแรกนะครับเป็น Intro นะครับ มีเลข 3.0 ปรากฏมาแปลว่าต้องการให้ Intro ตัวแรกเนี่ยนะครับมีช่วงเวลา3วินาที นะครับ เราเปลี่ยนครับ เราเปลี่ยนเป็นสัก 10 วินาทีนะครับเนื้อหาก็ดับเบิลคลิกนะครับแก้เป็นเลข 10 กด Enter นะครับตัวสุดท้ายตัวจบก็ตั้งไว้สัก10วินาทีกด Enter นะครับ ต่อไปเริ่มกันเลยนะครับ ในตัวแรกนะครับตัวแรกตัวนี้นะครับเป็น Intro นะครับ คลิกนะครับทำการคลิกจะมีแถบน้ำเงินปรากฏอยู่ด้านล่างนี้นี่คือการเลือกแหละนะครับ ไปที่ ตัวหนังสือนี่ครับ ตัวหนังสือด้านขวามือตรงนี้นะครับเขียนมีว่า text คลิกเข้าไป ตัวหนังสือจะพิมพ์อยู่ด้านบนขวาเนี่ยนะครับ อาจจะเป็นคำว่ายินดีต้อนรับ ยินดีต้อนรับ โอเค รูปแบบนะครับเป็น Animation Text Style นะครับ อันนี้เป็น Simple นะครับ มีตัว Lovely นะครับ มี Joy นะครับ Joy นะครับ Joy แบบนี้ Classic Adventure นะครับ มี Quiz Boom Boom ก็จะใหญ่เลยนะครับ Cinema มี Bold นะครับ มี Fresh นะครับ มี Pretty นะครับ มี Impact Cartoon นะครับ Pixel Electric นะครับ ก็เลือกนะครับ เลือกตัวสีที่ต้องการนะครับ มันอาจจะมีข้อจำกัดในการเลือกนิดนึงนะครับ ที่อาจจะไม่ได้มีให้เลือกมากมายนักนะครับ แต่ก็พอใช้การได้นะครับ อันนี้ผมเลือกตัวนี้แล้วกันนะครับ เลือกเป็นตัวเล็กๆนะครับ เอาตัวเล็กๆแล้วกันนะ เป็น simple นะครับ simple ส่วนด้านล่างนะครับ จะเป็น layer ให้กำหนดได้นะครับ top left นะฮะ อันนี้จะเป็น title 2 นะครับ one two one two นะครับ อันนี้ bottom แล้วก็อันนี้เป็น right นะครับ ไปอยู่ title 1แล้วกันนะครับ title 1โอเค title 1แบบนี้นะครับ กด done ไปกด done นะครับ ทีนี้ต่อไปยังคงเลือกเฟรมแรกอยู่นะครับ เป็นสีน้ำเงินอยู่ ชี้ตรงนี้เนี่ยขีดน้ำเงินเนี่ยนะครับ คือเลือกเฟรมแรกอยู่ ไปเลือก 3D Effect นะครับ 3D Effect นะฮะ 3D Effect จะให้มันเป็นแบบไหนนะครับ อันนี้ผมเลือกเป็น เลือกสักหนึ่งอันนะครับ เลือกเป็นใบไม้ร่วงนะครับ ทีนี้พอคลิกใบไม้ร่วงแล้วเนี่ยนะครับ จะเห็นว่าตอนนี้เราคลิกเลือกใบไม้ร่วงอยู่ เป็นกรอบน้ำเงินขึ้นอย่างนี้ ด้านซ้ายนะครับ ตัวนี้คือเฟรมของใบไม้ร่วงเนี่ยนะครับ ว่าจะให้มันยาวประมาณไหนนะครับ อันนี้ผมเลือกยาวประมาณนี้ เลือกยาวประมาณนี้ ลองเพลย์ดูก่อนก็ได้นะครับ โอเค มานี้ ส่วนที่เหลือเวลาที่เหลือยังไม่มีเอฟเฟกต์นะครับ เพราะว่าใบไม้ร่วงมันถึงแค่นี้ ส่วนตัวหนังสือเนี่ยนะครับ ตัวหนังสือตะเกียเทคตรงนี้นะ มันจบที่ประมาณนี้นะฮะ ก็ขยายก็ลากเพิ่มเข้าไป ให้อยู่จนจบเลยก็ได้ ให้ตัวหนังสืออยู่จนจบนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับ ไปคลิกเอฟเฟกต์ตัวนี้ก่อนนะฮะ ตัวนี้อยู่ถึงนี่นะครับแล้วก็เพิ่มกดเอฟเฟกต์อีกทีนึงนะครับเอฟเฟกต์ข้างบนเนี่ยนะครับตัวกลางนี่นะ ใบไม้เสร็จแล้วให้ เป็นลักษณะ ดาวพุ่ง ดาวพุ่งขยับนี้มาหน่อยนึงครับให้มันต่อกันให้จุดแรกเนี่ยมันต่อจากตะกี้นะฮะ ดาวพุ่ง เสร็จแล้วอีกอันหนึ่งสุดท้ายก็จะเป็น พลุแล้วกันเป็นพลุนะครับพลุเป็นพลุขยายพลุขยายขอบนี้ได้ พลุนี่ อ๋อพลุมันจะจุดเลยนะครับพลุมันจะจุดเลยก็โอเคอยู่นะ กดดันกดดัน โอเคกดดันนะครับ ลองเพลย์ดูก่อนนะครับ นี่ นะครับ โอเค นี่ใบไม้ร่วงก่อนเห็นไหมครับนี่ตัวอย่างนะกดเพลย์ตรงนี้ ก็มีพลุ นะครับ โอเค ต่อไปเฟรมที่2เฟรมที่2เนี่ยนะครับเป็นจักรยานตัวนี้นะครับเป็นของเรา เราลองหาดู motion ดูก่อนนี่กด motion ดู มันเป็นการซูมภาพนะครับ เนี่ยเป็นการซูมภาพ จะเอา ตัวไหนก็ได้นะครับเลือกตามใจชอบ นะครับโอเค แล้วก็ไปเลือกเอฟเฟกต์ นะครับ เอฟเฟกต์ที่จะเข้ามา เสริมให้กับตัวรูปภาพผมก็เป็นดาววิ่ง โอเคให้อยู่ตรงกลางนี้ กดดัน ดาววิ่งก็ยาวๆหน่อย นะครับ กดดันเรียบร้อยแล้วก็คลิกที่จักรยานอีกทีแล้วไปที่ 3D ครับ คลิก 3D ไปที่ Effect นะครับ ทีนี้จักรยานเราจะให้มันมีอะไรเพิ่มเติมไหม เป็นน้ำแล้วกันลองเพิ่มน้ำนะครับ เป็น bubble นะครับฟองอากาศนะ คลิกตัวนี้ bubble ก็มาอยู่เลื่อนมาอยู่ท้ายๆตรงนี้แล้ว bubble โอเคกดดัน เรียบร้อยน่าจะอยู่ประมาณนี้ นี่นะ เสร็จแล้วก็มีน้ำขึ้นโอเค ทีนี้ฉากสุดท้ายนะครับให้คลิกตรงบล็อกสุดท้ายแล้วก็กด ตัว 3D Effect นะครับนี่คือจะเป็นตัวจบแหละ ตัวจบเราอาจจะต้องมีตัวหนังสือก็กดตัว text ตัวนี้ text บนซ้ายตัวนี้แล้วก็พิมพ์ลงไปในกล่องนี้นะครับ อาจจะพิมพ์คำว่าขอบคุณ ขอบคุณ โอเค ขอบคุณอาจจะเปลี่ยนเป็น cinema ก็ได้นะครับลองใช้ cinema ดูนะครับขอบคุณอาจจะต้องลากให้มันยาวๆยากตรงนี้นะครับนี่ ลากจนสุดนี่ หรือไม่ต้องสุดก็ได้อาจจะให้มันหายไป ก่อนจบนะครับ ไปกด 3D นะฮะ 3D เอา รูปโลกนะครับ ผมเอารูปโลกใส่แล้วกันเอาตัวนี้ใส่ก่อน เอาตัวนี้ใส่ก่อนโอเคขยาย ได้ขยายไปที่มุมนะครับขยาย โอเคประมาณนี้ไว้ตรงกลางนะครับ ตัวเริ่มอันนี้คือพอคลิกเลือกไอ้ตัว 3D Effect ตัวนี้แหละมันจะมีขีดตัวนี้ปรากฏอยู่แบบน้ำเงินเข้มเนี่ย มันย้ายไปย้ายมาได้นะ ทีนี้ผมว่าจะให้มัน อยู่ขยับเข้ามานิดนึงประมาณนี้โอเค เพิ่มอีกตัวนึง เป็น ตัวนี้นะครับ ตัวนี้มาอยู่ตรงขยับมาหน่อยขยับมาประมาณนี้ โอเค ก็ดูอีกนะครับ อีกเอฟเฟกต์หนึ่ง จุดพลุ สุดท้ายเลย โอเคกด done กด done นะครับเรียบร้อยลอง play ดู นี่ครับ จุดพลุ โอเคเรียบร้อย เดี๋ยวไปดูทีกันนะครับ รู้สึกไอ้ตัวนี้จะไม่ work ตัวหิมะเนียวออก นะครับ โอเคกด done ลอง play ดูนะ เรียบร้อยดูครับ โอเคประมาณนี้ ทีนี้ใส่เพลงนะครับ เพลงตัวนี้อยู่ที่ด้านบนครับเขียนว่า background music นะครับ จะมีเพลงให้เลือก นะครับ ตัวไหนก็ได้ตัวนี้ก็ได้ นะครับ เลือกที่เราชอบ ครับ ผมเลือกอันที่2แล้วกัน ผมเลือกตัวนี้นะ และทีนี้กดคำว่า sync นี่ sync your video นะครับ to music bed beat ก็คือมันจะรันไปจนสุดเลย นะครับ ลองเพลย์ดูนะ นี่ โอเค เรียบร้อยครับ ทีนี้เราจะเอานำวิดีโอออกมานะครับ ไปด้านบนมุมขวานะครับ ชื่อว่า Finish Video นะครับ เลือกความละเอียดครับ ตอนนี้ผมเลือกแค่ Medium แล้วกัน 720 พิกเซลนะครับ กด Export Export มันก็จะมีไฟล์ชื่อมาแล้ว ตั้งชื่อว่าไฟล์ test 1 กด Export เลยนะครับ มาแล้ว รอไฟล์ Export แป๊บนึงนะครับ เรียบร้อย มาแล้วครับ โอเคครับ ทีนี้ไฟล์ที่มันไปอยู่นะครับ แล้วก็กลับไปดูนะครับ ที่เราเซฟตะกี้นะครับ ไฟล์อยู่ในไดรฟ์ นะครับ อยู่ในไดรฟ์ที่เซฟไว้นะครับ นี่ชื่อว่า test 1 ตัวนี้ นี่ครับ ไฟล์ตัวนี้ เราก็สามารถนำไฟล์ตัวนี้ขึ้น YouTube ได้เลย นะครับ โอเคนะครับ ยังไงขอทุกท่านลองทดลองทำดูนะครับขอบคุณนะครับ